ตัวตนที่ปกครองเหล่าปีศาจทั้งหมด ตัวตนที่เป็นที่น่าหวาดกลัวและยำเกรงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ตัวตนที่มีความโหดร้ายและทารุณ ตัวตนที่มีพลังอำนาจอันมหาศาลที่สามารถกำหนดความเป็นไปของดินแดนและโลกได้ ตัวตนที่มาพร้อมกับความน่าหวาดกลัวและความโหดร้าย เขาคนนั้นก็คือ ราชาผู้ปกครองเหล่าปีศาจ จอมมารซาตาน
นี่ซาเรียล
เอ๊ะ
จอมารจะให้แกเลือกอย่างเมตตานะ
อะไร
จะหนีหางจุกตูดกลับไปหรือว่าจะถูกฉันซัดหัวแบกอยู่ที่นี่ เลือกเอาก็แล้วกันควรจะเลือกคนทะเลาะด้วยหน่อยน่าจะดีกว่า อย่างนายน่ะมาเลี้ยงลบดาบของฉันน่าจะเหมาะกว่านะเอาไอ้เทวดาโรคจิตขอให้พระเจ้าอภัยให้กันแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีคนด้วยนะครับสุBasSenpaiนะครับกับซีรีส์ของ Hataraku Maou-sama หรือว่าจอมมารพาร์ทไทม์นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่ผมได้เพิ่มขึ้นมาในช่องของ BasSenpai เหตุผลที่ผมได้นำอนิเมะเรื่องนี้นะครับมาทำในช่องของ BasSenpai เนี่ยมันก็เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับตั้งแต่ฉายมาเนี่ยก็อยู่มาค่อนข้างที่นานมากๆแล้วและอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มีถึง2ซีซั่นเลยทีเดียว ซีซั่นที่1เนี่ยต้องว่าเป็นซีซั่นที่ทำเงินได้เยอะมากๆแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยแล้วก็ใครหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้พอสมควรเลยสำหรับซีซั่นที่1นะ พอมาซีซั่นที่2เนี่ยก็มีกระแสค่อนข้างตกๆหน่อยนะครับด้วยความที่เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างทำให้กระแสของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ drop ๆลง แล้วก็ผมได้ยินข่าวว่านะครับผมในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะทำซีซั่น3ออกมาผมก็เลยถือโอกาสอันดีนะครับที่ผมเนี่ยจะมาทำเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆภายในอนิเมะเรื่องนี้ทั้งข้อมูลตัวละครที่มีความน่าสนใจทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเพื่อที่จะรอคอยนะครับซีซั่น3ที่กำลังจะเข้ามานั่นเอง ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลตัวละครอย่างเช่นเคยเลยซึ่งข้อมูลตัวละครที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยก็คือจอมมารซาตานเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะกลายเป็นจอมมารซาตานก่อนที่เขาจะกลายเป็นราชาผู้ปกครองเหล่าปีศาจครั้งหนึ่งเขาเคยเกิดในเผ่าพันธุ์ปีศาจชั้นต่ำมาก่อนในตอนที่จอมมารซาตานยังเป็นเด็กในช่วงนั้นมีความขัดแย้งกันระหว่างเผ่าปีศาจทำให้เกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงวัยเด็กของซาตานครอบครัวของเขาและสหายของเขาถูกสังหารจนหมดสิ้นท่ามกลางความขัดแย้งกันระหว่างปีศาจหลังจากที่มีการสังหารหมู่ศัตรูได้ทิ้งเขาไว้ให้เขารอความตายไปอย่างช้าๆขณะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเพื่อรอความตายและในที่สุดแล้วเขาก็ได้พบกับทูตสวรรค์ลึกลับทูตสวรรค์ลึกลับได้เข้ามาช่วยเหลือเขาได้มีการดูแลเขาและรับประกันความอยู่รอดของตัวของเขาทูตสวรรค์ลึกลับนี้ได้อ้างว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นปีศาจคนไหนร้องไห้มาก่อน มันจึงเป็นอีกแรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยได้รับเลี้ยงดูซาตาน ในตอนที่ซาตานอยู่ภายใต้การดูแลของทูตสวรรค์ลึกลับคนนี้ตัวของซาตานกับทูตสวรรค์ลึกลับคนนี้ได้อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ ตัวของซาตานก็เริ่มโตเป็นหนุ่มทั้งสองได้แบ่งปันเรื่องราวมากมายทั้งความรู้ความทุกข์ใจอารมณ์ต่างๆรวมถึงเรื่องราวภายนอกและทูตสวรรค์ก็ได้มีการเล่าเรื่องราวมากมายให้เขาได้ฟังขณะที่เธอพูดเรื่องราวต่างๆให้กับซาตานได้ฟังตัวของเขาได้ถูกปลูกฝังความปรารถนาที่จะรวมเผ่าพันธุ์ของตนเองให้กลายเป็นหนึ่งเดียวแบบเดียวกับที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เคยทำในอดีต ตัวของซาตานในวัยหนุ่มเริ่มมีความปรารถนาที่จะรวมเผ่าพันธุ์ปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งเดียว และต่อมาเขาก็ได้ออกเดินทางเพื่อที่เติมเต็มความฝันและความปรารถนาของเขาที่จะรวมเผ่าพันธุ์ปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งเดียว จนเวลาล่วงเลยไปหลายปีโดยที่ไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด ตัวของซาตานได้กลายเป็นผู้นำกลุ่มปีศาจและเริ่มทำสงครามครั้งใหญ่เพื่อผนวกดินแดนปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งเดียว การต่อสู้ของสงครามดำเนินไปตั้งแต่ปีคศ 1741 ไปถึงปีคศ 1799 จนในที่สุดก็จบลงด้วยการรวมเผ่าพันธุ์ปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งเดียวในปี 1870 และตัวของซาตานก็ได้กลายเป็นราชาผู้ปกครองเหล่าปีศาจ ได้กลายเป็นจอมมารซาตานผู้ปกครองเหล่าปีศาจทั้งหมดทั้งมวล หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการรวมเผ่าพันธุ์ปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งเดียวแล้ว ตัวของเขาก็ตระหนักถึงปัญหาที่มาพร้อมกับการรวมเผ่าพันธุ์ ตรงที่ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นจำเป็นต้องมีพลังปีศาจในการหล่อเลี้ยงชีวิตของตนเอง ซึ่งพลังปีศาจก็เกิดจากอารมณ์ด้านลบต่างๆนานา ในตอนที่ยังมีความขัดแย้งภายในเผ่าพันธุ์ปีศาจอยู่นั้น พลังงานด้านลบเนี่ยเต็มเปี่ยมไปหมดเลย แต่ว่าหลังจากที่ซาตานได้เปลี่ยนให้โลกปีศาจให้กลายเป็นสถานที่สงบสุข พลังงานด้านลบเนี่ยจึงแทบจะหมดไปเลยทีเดียว เพื่อเผชิญกับปัญหาของความอดอยาก และการขาดแคลนพลังงานด้านลบ ตัวของจอมมารซาตานจึงแก้ปัญหานี้ โดยการพยายามยึดครองดินแดนแห่งอินเตอิสลา ดินแดนที่ประกอบไปด้วย 5 ทวีปที่เรียงกันเป็นรูปกากบาท ซึ่งตั้งอยู่บนมหาสมุทรแห่งอิกโนรา ความปรารถนาของราชาปีศาจก็คือ การปราบปรามมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่น เมื่อมีการลุกลานเผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยก็สามารถสร้างพลังงานด้านลบออกมาได้ ทั้งความแค้น ความโกรธ ความสูญเสีย ความเศร้า ซึ่งพลังงานด้านลบต่างๆ นานา มันจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังปีศาจที่มีความจำเป็นอย่างมากต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมด การยึดครองเอนเตอิสลาจึงสามารถผลิตพลังปีศาจจำนวนมาก ซึ่งมากพอที่จะหล่อเลี้ยงประชากรของเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดได้ ที่ใจกลางของเอนเตอิสลา ในทวีปตรงกลางนั้น ราชาปีศาจนั้นได้ยึดครองที่นั่น และสร้างเป็นสวงสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจ และสร้างปราสาทจอมมารขนาดใหญ่มหึมาขึ้นมา เพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเผ่าพันธุ์ปีศาจ จอมมารซาตานจึงได้เริ่มยึดครองทวีปทั้งหมดที่เหลือ เมื่อมีแผนการและรูปแบบในการยึดครองแล้ว ด้วยเหตุนี้จอมมารซาตานจึงส่งนายพลปีศาจผู้ใหญ่ทั้ง 4 หรือว่าจตุเทพปีศาจทั้ง 4 ของเขาให้เข้าสู่สนามรบ โดยนายพลปีศาจทั้ง 4 นั้น แต่ละคนจะมีกองกำลังขนาดใหญ่ของกองทัพปีศาจในการไปบุกทวีปต่างๆ ภายใต้คำสั่งของราชาปีศาจ จอมมารซาตานได้สั่งให้จตุรเทพปีศาจทั้ง 4 ให้เข้ายึดดินแดนของ 4 ทวีปที่เหลือ โดยมีอันดราเมเนตที่มุ่งหน้าไปทางทวีปทางตอนเหนือ บาราโกดาไปทางทิศใต้ ฮาวเซียลไปทางทิศตะวันออก และได้ให้ลูซิเฟอร์โจมตีทวีปทางทิศตะวันตก ทวีปทางทิศตะวันตก มีสถานที่ที่เป็นโบสถ์ของเอนเตอิสลาที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวของจอมมารเชื่อว่าลูซิเฟอร์นั้นมีความรู้มากมายเกี่ยวกับเทวดาตกสวรรค์ ความรู้เกี่ยวกับหนทางแห่งสวรรค์ที่ช่วยให้ลูซิเฟอร์ได้รับชัยชนะได้ง่ายขึ้น จึงได้ส่งลูซิเฟอร์ไปโจมตีทวีปทางทิศตะวันตก ในการยึดครองทวีปต่างๆของจอมมารซาตานนั้นก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด กองทัพของลูซิเฟอร์ถูกขับไล่ออกไป ด้วยเพียงมนุษย์แค่คนเดียว มนุษย์ที่สามารถขับไล่กองทัพของลูซิเฟอร์ และสามารถจัดการกับลูซิเฟอร์ได้ก็คือ ตัวของผู้กล้าเอมิเลีย กองทัพของลูซิเฟอร์ที่แตกพ่ายไปนั้น ไม่พบร่องรอยของลูซิเฟอร์ ดังนั้นตัวของจอมมารซาตานจึงสันนิษฐานว่าผู้กล้าเอมิเลียได้สังหารลูซิเฟอร์ไปแล้ว ตัวของจอมมารซาตานตระหนักถึงความสามารถของผู้กล้าเอมิเลีย ตัวเขาคิดว่าผู้กล้าเอมิเลียนั้นจะเป็นผู้ที่นำหายนะมาสู่เขาในที่สุด จนสิ่งนั้นก็เป็นจริงจนได้ จากในตอนแรกผู้กล้าเอมิเลียนั้นสังหารลูซิเฟอร์ได้ ในเวลาต่อมาเธอก็สังหารอันดราเมเลตและตัวของโมโลกดา สังหารแม่ทัพผู้ใหญ่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง1 ปี เมื่อกองทัพปีศาจถูกไล่ตอนและเริ่มถูกสังหารไปเรื่อยๆ ตัวของอัลเซียวที่เป็นนักยุทธศาสตร์ผู้ช่ำชอง ตัวเขาได้มีการแนะนำให้มีการเปลี่ยนรูปแบบการสู้รบ จากรูปแบบของการโจมตีให้กลายเป็นป้องกัน ตัวของจอมมารซาตานจึงได้สั่งให้กองกำลังของเขาล่าถอยออกจากทวีปต่างๆ และเสริมสร้างฐานที่มั่นของพวกเขาในดินแดนตรงกลาง จนในที่สุดแล้วผู้กล้าเอมิเลียก็สามารถบุกไปยังปราสาทของราชาปีศาจได้ แล้วก็ได้เริ่มมีการต่อสู้ ตัวของจอมมารซาตานได้ต่อสู้กับผู้กล้าและพรรคพวกของผู้กล้า ทางฝั่งของจอมมารซาตานต้องว่าเข้าขั้นเสียเปรียบเลยทีเดียว เนื่องจากข้างกายจอมมารซาตานนั้นเหลือแม่ทัพปีศาจเพียงแค่คนเดียวก็คืออัลเซียว การต่อสู้กันระหว่างผู้กล้าและจอมมารต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนในการปะทะกันครั้งสุดท้าย ตัวของจอมมารซาตานได้สูญเสียเขาข้างหนึ่งให้กับดาบศักดิ์สิทธิ์ของผู้กล้า เมื่อมีความเสียเปรียบแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ค่อนข้างสูง ตัวของจอมมารซาตานและอัลเซียวจึงถูกบังคับให้ล่าถอยออกไป ตัวของจอมมารซาตานได้ตระหนักได้ว่าถ้าหากยังทำการต่อสู้ต่อไป อาจจะเป็นทางฝ่ายของเขาเองที่ต้องมีการสูญเสียชีวิต ดังนั้นตัวของจอมมารซาตานจึงเปิดประตู portal บนท้องฟ้าเหนือปราสาทจอมมารเพื่อวางแผนที่จะหลบหนีไปยังอีกโลกหนึ่งและฟื้นฟูความแข็งแกร่ง ก่อนที่จอมมารซาตานจะหายไป ตัวของเขาได้ประกาศคำสาบานว่าเขาจะกลับมาสักวันหนึ่ง และพิชิตเอนเตอิสลาอีกครั้งให้ได้ แล้วตัวของจอมมารซาตานและอัลเซียวก็ได้หลบหนีและเข้าสู่ประตู portal จนในที่สุดแล้วพวกเขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่บนโลกณใจกลางกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ นี่ก็คือพื้นหลังของจอมมารซาตานก่อนที่เขาจะกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ทำงานอยู่ในร้านแมคโดนัลล์ที่เราสามารถติดตามเรื่องราวของจอมมารซาตานหลังจากนี้ได้ผ่านทางอนิเมะเลยครับ ที่หลังจากนี้ตัวของจอมมารซาตานและอัลเซียวก็จะมีทั้งการสร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมาในการดำรงอยู่บนโลกใบนี้ทั้งในการสร้างบัตรประชาชนขึ้นมาอย่างชื่อว่ามาโอ ซาดาโอะ แล้วก็มีทั้งการไปทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ มีเรื่องการอยู่ในห้องเช่าถูกๆที่การดำรงอยู่ภายในโลกนี้มันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินที่โลกนี้ไม่มีแม้แต่พลังเวทเลยสักนิดเดียวแต่ตัวของจอมมารซาตานก็ต้องปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้ แต่ว่าในการอยู่บนโลกของจอมมารซาตานนั้นมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดถึงแม้เขาจะทำงานในร้านแมคโดนัลล์ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นมาทั้งในการบุกของคนนั้นการบุกของคนนี้ทั้งเรื่องของทูตสวรรค์ทั้งเรื่องของเทพทั้งเรื่องของปีศาจ ซึ่งมีความวุ่นวายมากๆเลยนะครับผมภายในฉบับของอนิเมะแล้วก็ฉบับของ light novel ซึ่งถ้าหากใครนะครับอยากติดตามเรื่องราวของจอมมารซาตานหลังจากนี้ก็สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้ได้ผ่านทางช่องทางต่างๆเลย แล้วก็ในฉบับของ light novel เนี่ยก็สามารถซื้อเป็นเล่มต่างๆนานามาหาอ่านได้เลยนะครับ ข้อมูลชีวประวัติของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อเต็มก็คือจอมมารซาตาน หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือตัวของมาโอซาดาโอะในฐานะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในส่วนของเผ่าพันธุ์ของตัวละครตัวนี้มีทั้งเผ่าพันธุ์ปีศาจและก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ครับ ตัวเขาเป็นตัวละครเพศชายที่มีอายุมากกว่า 300 ปีแล้ว ตัวเขาจะมีส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตร แล้วก็มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัมในตอนที่เป็นมนุษย์ สังกัดของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับ ในตอนที่เขายังเป็นปีศาจหนุ่มอยู่เนี่ยเขาสังกัดกลุ่มแพะดำของกองทัพปีศาจ และสังกัดในตอนที่เขาเป็นมนุษย์ในฐานะของมาโอซาดาโอะ เขาสังกัดในส่วนของแมคโดนัลล์ ส่วนอาชีพหรือหน้าที่การงานของตัวละครตัวนี้ก็มีมากมายเลย ทั้งตัวของราชาปีศาจ มีทั้ง Assistant Chief Manager ของ McDonald มีทั้ง Chief Manager ของ McDonald เหมือนกัน โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครจอมมารซาตานหรือว่ามาโอซาดาโอะก็คือคุณโอซากะเรียวตะครับ รูปร่างของตัวละครตัวนี้ ในตอนนี้เขาเป็นรูปแบบของจอมมารซาตานที่เป็นปีศาจ ตัวเขาจะมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ที่มีความตระหง่านสูงกว่า 3 เมตร ที่มีผิวสีเข้ม ดวงตาสีแดงแหลมคม และมีผมสีดำยุ่งเหยิงเล็กน้อย ร่างกายของนั้นถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างดี ลำตัวและกล้ามเนื้อมีความยิ่งใหญ่และก็ความแน่น มีคอที่หนา แขนและขาที่มีความกระชับ แม้ว่ารูปร่างของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ แต่ว่าก็จะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกับปีศาจอยู่ อย่างเช่นในส่วนของกรงเล็บที่มีความแหลมคม แล้วก็จะมีเขาสีเหลืองคู่หนึ่งที่งอกออกมาจากผม และก็ในส่วนของขาก็จะเป็นขาแบบขาแพะ ที่ส่วนขาจะมีขนเหมือนแพะ แล้วก็ในส่วนของเท้าก็จะมีเท้าแบบเป็นกีบหนา แล้วก็ตัวจอมมารซาตานยังมีปีกขนาดใหญ่ที่คล้ายค้างคาว2ปีก ที่เมื่อกางออกแล้วจะมีความยาวหลายเท่าของความยาวของลำตัว เครื่องแต่งกายของเขาในฐานะของผู้ปกครองเหล่าปีศาจก็จะประกอบไปด้วยเสื้อสีเข้มที่มีตะเข็บสีทอง ตัวเขาจะสวมกางเกงที่มีสีเดียวกับเสื้อ แล้วก็สวมรองเท้าบูทสีเข้มขนาดใหญ่ และเขาเนี่ยก็สวมเสื้อคลุมปกสูงที่มีความสีเข้มสีดำ และเสื้อคลุมนี้ก็จะมีโซ่สีทองบางๆ แล้วก็มีที่รองบ่าขนาดใหญ่ด้วย แต่ว่ารูปร่างในฐานะของมนุษย์ในรูปร่างของมาโอซาดาโอะ ตัวเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นทั่วไป ลักษณะใบหน้าและผมของเขานั้นส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนแปลงจากร่างปีศาจดั้งเดิม แต่ว่าก็จะมีในส่วนของใบหน้าที่มีความอ่อนวัยกว่าลักษณะดั้งเดิม และความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเขาที่มีการสูญเสียไป ขาที่มีลักษณะของขาแพะแล้วก็กรงเล็บที่มีความยาวเนี่ยก็จะหายไป และสัดส่วนที่สูงใหญ่ 3 เมตร แล้วก็มีความหนาเนี่ยก็จะลดลงไปอย่างมากเลย จะกล่าวง่ายๆก็คือเตี้ยลงไปอย่างมากเลยนะครับผมเตี้ยลงไปอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายเนี่ยมีโครงสร้างที่เล็กลงไปอย่างมาก จากเดิมที่มีกล้ามเป็นมัดเป็นมัด แล้วก็มีความใหญ่โต แต่ตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากเด็กหนุ่มที่มีความผอมแห้งแรงน้อยเลยทีเดียว โดยเครื่องแต่งกายในรูปแบบของมนุษย์ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ของเขานั้นจะเป็นเสื้อผ้าแบบง่ายๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองราคาประหยัด ที่จะประกอบไปด้วยเสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนธรรมดาธรรมดา แต่ว่าในขณะที่เขาทำงาน ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายแบบแมคโดนัลล์ที่เป็นเครื่องแต่งกายของแฟรนไชส์แมคโดนัลล์ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเสื้อยืดแขนสั้นสีแดงที่มาพร้อมกับโลโก้บริษัทที่หน้าอกด้านขวา นอกจากนี้ยังมีกางเกงสีดำเข็มขัดและก็หมวกที่มีลักษณะโลโก้ของแมคโดนัลล์นี่ก็คือรูปร่างของซาตานทั้งสองรูปแบบ รูปแบบที่ 1 รูปแบบของปีศาจในฐานะของจอมมารซาตาน รูปแบบที่ 2 อย่างมนุษย์ในฐานะของมาโอซาดาโอะแต่ว่าตัวของซาตานนั้นสามารถฟื้นคืนรูปแบบของตัวเองได้แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตนเองได้ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับพลังเวทที่เขาสะสมไว้หรือว่าพลังปีศาจต่างๆ บุคลิกภาพของตัวละครตัวนี้ในตอนที่เขาเป็นราชาปีศาจ ตัวเขามีความฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์เป็นอย่างมากในฐานะที่เขาเนี่ยเกิดในเผ่าพันธุ์ของปีศาจชั้นต่ำมาก่อนแต่ด้วยความพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถพัฒนาตนเองแล้วก็มีความพยายามอย่างมากที่สุดในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าผู้ปกครองเหล่าปีศาจทั้งหมดทั้งมวลประชากรทั้งหมดทั้งปีศาจและมนุษย์ เชื่อว่าตัวของจอมมารซาตานนั้นเป็นคนที่น่าหวาดกลัวแล้วก็มีความโหดร้ายแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วตัวของจอมมารซาตานจะเป็นผู้นำที่มีความอ่อนโยนซึ่งพยายามทำลายล้างแล้วก็อาการบาดเจ็บล้มตายให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ตัวตนที่แท้จริงหรือว่าเจตนาที่แท้จริงของจอมมารซาตานนั้นแทบจะไม่มีใครรับรู้เลย แต่ก็เนื่องจากสถานการณ์ที่มีความจำเป็นทั้งการขาดแคลนพลังงานปีศาจทั้งสงครามที่มีการเกิดขึ้นตัวของจอมมารซาตานจึงต้องเลือกว่าจะทำสิ่งใดด้วยความที่เขาเป็นผู้นำและปกครองเผ่าพันธุ์ปีศาจตัวเขาจึงต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นดำรงอยู่ได้ก็เลยส่งผลทำให้เขาเนี่ยยึดครองดินแดนแล้วก็ลุกลานเผ่าพันธุ์มนุษย์ ตัวเขาก็ไม่เคยตั้งใจที่ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซากแต่เขาเพียงแค่ต้องการที่จะพิชิตเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ปีศาจแค่นั้นเองด้วยหนทางที่ไม่มีทางเลือกตัวจอมมารซาตานจึงแสดงบทบาทในฐานะของผู้ที่ปกครองเผ่าพันธุ์ปีศาจแสดงให้บุคคลอื่นได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่หยิ่งผยองเด็ดเดี่ยวและมีความโหดร้ายทารุณ แต่หลังจากที่ซาตานได้มาอยู่บนโลกมนุษย์ในฐานะของมาโอซาดาโอะตัวเขาแสดงเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นพนักงานที่มีความขยันขันแข็งที่ใช้แรงผลักดันและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเพื่อพัฒนาตนเองในชีวิตใหม่เพื่อที่จะมีชีวิตรอดในฐานะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งในตอนแรกตัวเขาก็เคยมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเพียงแค่สัตว์ชั้นต่ำแต่ว่าในภายหลังเนี่ยเขาก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ เริ่มเข้าใจคำว่ามนุษย์อย่างช้าๆและตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีนิสัยที่ดีใจดีแล้วก็ร่าเริงและทำให้เขาเนี่ยเป็นที่นิยมในหมู่ของเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนบ้าน ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นคนที่ดีขึ้นมาแล้วแต่ว่าตัวของซาตานก็ยังไม่สูญเสียความปรารถนาในอำนาจและอิทธิพลเหมือนเดิมตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะปีนบันไดขององค์กรแมคโดนัลล์ในการขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของพนักงานแมคโดนัลล์ นอกจากที่เขาเนี่ยจะมีความภาคภูมิใจในงานของเขาในฐานะของพนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดตัวเขายังแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ช่างคิดมีมารยาทที่ดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนรอบข้างและเต็มใจได้ช่วยเหลือผู้อื่นทุกวิถีทางเท่าที่เขาทำได้ นิสัยใหม่อันนี้ในฐานะของมนุษย์นั้นมันมีความขัดแย้งอย่างหนักมากๆกับราชาปีศาจผู้ไร้ความปราณีที่ผู้คนในอินเตอิสลาต่างหวาดกลัวซึ่งสังเกตได้จากความสับสนของเอมิเลียในตอนที่พบกับจอมมารซาตานครั้งแรกบนโลกมนุษย์ตัวของผู้กล้าเอมิเลียยังตกใจถึงความเปลี่ยนแปลงของจอมมารซาตานมันเปรียบเสมือนจากหลังตีนมาสู่หน้ามือเลยทีเดียวในส่วนของบุคลิกภาพนิสัยของจอมมารซาตานที่เหมือนกันทั้งสองโลกก็คือทั้งในส่วนของจอมมารซาตานแล้วก็มาโอซาดาโอะนั้นมองลูกน้องแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นเป็นคนที่เขาต้องรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่เขาต้องดูแล การกระทำของลูกน้องเจ้านายต้องเป็นคนรับผิดชอบ เมื่อตัวของลูกน้องทำผิดพลาดตัวของเจ้านายต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างและตามล้างตามเช็ดให้ลูกน้อง ซึ่งนิสัยนี้ของเขาเนี่ยเหมือนกันทั้งสองโลกเลยนะครับทั้งในฐานะของจอมมารซาตานแล้วก็ในฐานะของพนักงานร้านแมคโดนัลล์ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของพลังและความสามารถของจอมมารซาตานกัน พลังที่ 1 Demon Magic เวทปีศาจ ในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นราชาปีศาจ ตัวของจอมมารซาตานมีพลังปีศาจอันยิ่งใหญ่ พลังปีศาจของเขานั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมาก โดยออร่าพลังปีศาจของจอมมารซาตานนั้นจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสีของออร่าของเขาเนี่ยก็คือสีดำแล้วก็สีแดง ที่สามารถสร้างความหวาดกลัวและความสิ้นหวังให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ในส่วนของ Demon Magic เนี่ยก็จะมีความสามารถต่างๆนานามากมายเลยนะครับที่แยกออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในจำพวกของเวทมนต์ปีศาจเนี่ยหรือว่าเวทมนต์ความมืดเนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างมีเวทมนต์อะไรบ้างครับ ความสามารถที่ 1 Transformation Magic การแปลงร่าง หากตัวของซาตานมีพลังปีศาจที่เพียงพอหรือว่าเวทมนต์ที่เพียงพอ ตัวของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างระหว่างร่างมนุษย์กับร่างปีศาจได้ตามที่ต้องการเลย แต่ว่าเมื่อพลังงานปีศาจใกล้หมดนั้น ตัวของซาตานจะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์โดยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าหากได้เติมเต็มพลังงานปีศาจที่เพิ่มขึ้นมา ตัวของเขาเนี่ยก็จะสามารถกลับคืนสู่ร่างของจอมมารซาตานได้ ในการเปลี่ยนแปลงร่างเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาด้วย ทั้งลักษณะทางกายภาพ ร่างกาย กรงเล็บ เท้า มีความแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ความสามารถที่ 2 Hypnosis Mind Control การสะกดจิตและการควบคุมจิตใจ ตัวของซาตานมีพลังและอำนาจ ที่สามารถส่งผลกระทบต่อเจตจำนงของมนุษย์และสัตว์อื่นๆได้ และก็มีความสามารถในการควบคุมจิตใจของสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ตลอดจนสามารถรวบรวมข้อมูลจากจิตใจของเป้าหมายก็ได้ ความสามารถที่ 3 Magical Combat พลังเวทในการต่อสู้ ในฐานะของราชาปีศาจ ตัวเขาสามารถใช้พลังงานอันทรงพลังทั้งในการโจมตีแล้วก็ในการป้องกันได้ ตัวเขาสามารถใช้พลังงานเวทมนต์อันมหาศาล แล้วก็พลังเวทมนต์อันมากมาย ในการพลิกแพลงสำหรับการต่อสู้ในทุกสถานการณ์ได้ อย่างเช่นในการรวบรวมพลังงานเวทมนต์ดำ ในการปลดปล่อยการโจมตีทางกายภาพที่รุนแรง ที่สามารถมีพลังทำลายล้างระดับจรวดนิวเคลียร์ ความสามารถที่ 4 Telekinesis พลังจิต ตัวของจอมมารซาตานสามารถควบคุมวัตถุได้ ซึ่งพลังนี้ของจอมมารซาตานนั้นมีความแข็งแกร่งมาก ถึงขนาดที่ว่าเขาสามารถยกทางหลวงทั้งเส้นทำให้ลอยอยู่ในอากาศเป็นเวลานานได้ ความสามารถที่ 5 Teleportation การ teleport ตัวซาตานสามารถ teleport ไปยังสถานที่อื่นๆได้ และนอกจากนี้ยังสามารถ teleport พร้อมกับลากจูงคนอื่นไปได้อีกด้วย ในการ teleport ของซาตานนั้นไม่ทราบขีดจำกัดของความสามารถนี้เลย ความสามารถที่ 6 Glamour การเย้ายวนใจ ความสามารถนี้เป็นความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตามที่เขาต้องการได้ ด้วยพลังเวทของจอมมารซาตาน เขาสามารถปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นใครก็ได้ ทั้งสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ได้ ความสามารถที่ 7 Force Field Generation ตัวของจอมมารซาตานสามารถสร้าง barrier ในการปกป้องได้ โดย barrier นี้สามารถเป็นเกราะป้องกันส่วนบุคคลก็ได้ หรือแม้กระทั่งสามารถปกป้องคนหลายสิบคนในเวลาเดียวกันก็สามารถทำได้ ซึ่งสังเกตความสามารถนี้ได้จากเหตุการณ์ที่มีตึกถล่มครับ ความสามารถที่ 8 Sleep Spell หรือว่าเวทมนต์ในการหลับ ตัวของจอมมารซาตานสามารถใช้ความสามารถนี้ในการทำให้บุคคลอื่นเนี่ยเข้าสู่ภาวะหลับไหลได้ อย่างเช่นที่เขาใช้ความสามารถนี้ในการทำให้บุคคลภายในเมืองเนี่ยหลับไหลไป ความสามารถที่ 9 Time Barrier หรือว่าสนามพลังเวลา ตัวของซาตานนั้นสามารถสร้างสนามพลังเวทมนต์ที่มีความสามารถในการหยุดเวลาชั่วคราวได้ ความสามารถที่ 10 Magic Transfer หรือว่าการถ่ายโอนเวทมนต์ ตัวของซาตานนั้นสามารถถ่ายทอดเวทมนต์ให้กับอัลเซียลได้ เพื่อช่วยเขาเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าก็ไม่ทราบนะครับว่าความสามารถในการถ่ายโอนเวทมนต์นี้เนี่ยจะจำกัดไว้เพียงแค่เผ่าพันธุ์ปีศาจเท่านั้นหรือไม่ หรือว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่สามารถถ่ายโอนเวทมนต์เนี่ยให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ ความสามารถที่ 11 Pain Stare หรือว่าความเจ็บปวดจากการจ้องมอง ความสามารถนี้จอมมารซาตานได้ใช้ในการต่อสู้กับลูซิเฟอร์แล้วก็อัลบาโดยเพียงแค่การจ้องมองของจอมมารซาตาน ก็สามารถสร้างความเสียหาย และสามารถสร้างความเจ็บปวดไปอย่างมากให้กับอัลบาได้ นอกจากนี้การจ้องมองของจอมมารซาตานนี้ ยังส่งผลกระทบทำให้อัลบาเนี่ยหมดสติไปได้เลยทีเดียว แต่ว่ารายละเอียดของเวทมนต์นี้ก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดมากนักว่ามีความสามารถอื่นๆเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ความสามารถที่ 12 Demonic Sword หรือว่าดาบปีศาจ ตัวของจอมมารซาตานนั้นสามารถเปลี่ยนไม้กวาดธรรมดา ให้กลายเป็นดาบปีศาจขนาดใหญ่โดยใช้เวทมนต์ โดยดาบปีศาจเวทมนต์ขนาดใหญ่นี้ ในการปลดปล่อยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันสามารถมีพลังขนาดที่ว่าสามารถทำลายล้างเมืองไปครึ่งหนึ่งได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ความสามารถที่ 13 Restoration หรือว่าการซ่อมแซม ตัวของจอมมารซาตานมีพลังในการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าความเสียหายจะมีความใหญ่หลวงมากเพียงใดก็ตาม ตัวของจอมมารซาตานก็สามารถฟื้นฟูความเสียหายได้ ให้ราวกับว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่เคยถูกทำลายเลย แต่ว่าในการใช้ความสามารถนี้เนี่ยมันก็สูญเสียพลังจำนวนมากเลยทีเดียว ความสามารถที่ 14 Regeneration หรือว่าการฟื้นฟู ในร่างปีศาจของจอมมารซาตาน ตัวเขาสามารถสร้างร่างกายที่เสียหายได้ด้วยความเร็วที่สูงมากๆ อย่างเช่นในตอนที่เขาเนี่ยถูกลูซิเฟอร์นะครับใช้กระสุนเวทมนต์เนี่ยยิงทะลุร่างกายไป แต่ว่าหลังจากที่จอมมารซาตานได้เข้าสู่ร่างปีศาจ ตัวเขาเนี่ยสามารถรักษาบาดแผล และสามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วเลย ต่อไปก็จะเป็นความสามารถสุดท้ายก็คือความสามารถที่ 15 เป็นความสามารถที่มีชื่อว่า Flight Fly หรือว่าการบิน ในร่างปีศาจของจอมมารซาตาน เขาเนี่ยสามารถบินด้วยความเร็วที่สูงมากๆได้ นี่ก็จะเป็นความสามารถต่างๆ ในส่วนของพลังปีศาจหรือว่าพลังเวทมนต์ปีศาจครับ ต่อไปก็จะเป็นพลังที่ 2 ก็คือ Keen Intellect หรือว่าสติปัญญา ตัวของซาตานมีสติปัญญาอันเฉียบคมและเฉียบแหลม เขาสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ เข้าด้วยกัน และสามารถหาข้อสรุปที่ถูกต้อง หาความสมเหตุสมผลได้อย่างง่ายดาย ด้วยความเฉลียวฉลาดของจอมมารซาตาน ในการวางแผน คิดค้นวิธีต่างๆ นานาที่มากมาย มันจึงทำให้เขาเนี่ยเกือบที่สามารถพิชิตเอนเตอิสลาได้เลยทีเดียว แล้วก็ด้วยความที่ว่าจอมมารซาตานเนี่ยมีอายุมากกว่า 300 ปี ตัวจอมมารซาตานมีความรู้และความเชี่ยวชาญมากมาย ทั้งการศึกษา เวทมนต์ความรู้ประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆ ซึ่งความสำเร็จของจอมมารซาตานไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้เลยในหน้าประวัติศาสตร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นพลังที่ 3 ก็คือ physical ability หรือว่าความสามารถทางกายภาพ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพลังทางกายภาพเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของปีศาจในรูปแบบของจอมมารซาตาน ก็เพราะในรูปแบบของมนุษย์เนี่ยมันมีร่างกายที่กระจิบกระจ้อยจริงๆเลย ที่จะต่อยเตะใครเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ทำได้ยาก โดยความสามารถในหัวข้อของพลังทางกายภาพเนี่ยก็จะมีดังนี้ ความสามารถที่ 1 ก็คือ enhanced reflex หรือว่าปฏิกิริยาตอบสนอง ความสามารถนี้นะครับมีมาตั้งแต่ที่เขาเนี่ยยังเป็นปีศาจหนุ่มแล้ว คือเขาเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เหนือกว่าปีศาจตัวอื่นๆไปอย่างมาก ความสามารถที่ 2 Immense Strength ความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ เมื่อตัวของซาตานอยู่ในร่างของปีศาจตัวเขาเนี่ยจะมีพละกำลังที่เหลือเชื่อไปอย่างมาก ตัวเขาเนี่ยสามารถยกเศษซากที่มีน้ำหนักเป็นตันๆได้อย่างง่ายดาย และถึงแม้สิ่งนั้นเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวเขาหลายเท่าเนี่ยเขายังสามารถยกได้อย่างง่ายดายเลย ความสามารถที่ 3 Immense Speed ความเร็วมหาศาล ในระหว่างที่เขาเนี่ยต่อสู้กับลูซิเฟอร์ ตัวของจอมมารสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วมาก จนขนาดที่ว่าลูซิเฟอร์เนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้ทันเลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่ 4 ก็คือ Immense Endurance หรือว่าความทนทานที่สูงมากๆ ในร่างมนุษย์นะครับถึงแม้เขาเนี่ยจะมีร่างกายที่บอบบาง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังมีความทนทานนะครับทางร่างกายที่สูงอยู่ ที่สามารถทนต่อกระสุนเวทมนต์นะครับผมที่โจมตีใส่ร่างกายเขาได้ แต่ว่าถ้าอยู่ในร่างของปีศาจในฐานะของจอมมารซาตานแล้ว ร่างกายของเขาเนี่ยจะมีความต้านทานต่อการโจมตีที่ทรงพลังได้ แม้จะเป็นเวทมนต์ที่มีความอันตราย ทั้งการโจมตีทางกายภาพ การโจมตีทางเวทมนต์หรือแม้กระทั่งเวทระเบิดเนี่ยก็ยากนะครับที่จะสร้างรอยขีดข่วนให้กับจอมมารซาตานได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างพลังและความสามารถต่างๆ ของจอมมารซาตานครับก็สมแล้วนะครับที่เขาเนี่ยเป็นถึงราชาปีศาจผู้ปกครองเหล่าปีศาจทั้งหมดทั้งมวลพลังของเขาเนี่ยมันก็ต้องเวอร์วังอลังการประมาณนี้แหละครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะปกครองปีศาจแล้วก็มาอยู่จุดสูงสุดของปีศาจได้อย่างไรกัน ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับจอมมารซาตานกันนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องที่1เนี่ยก็คือจอมมารซาตานเนี่ยหรือว่ามาโอซาดาโอะเนี่ยเขาเนี่ยไม่ใช่ซาตานในตำนานนะครับที่พูดถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลของเอนเตอิสลา เรื่องที่2ก็คือชื่อซาตานเนี่ยมันจะกลายเป็นชื่อสามัญนะครับในหมู่ปีศาจเป็นชื่อที่ใครๆเนี่ยก็ใช้กัน ส่วนเสริมเรื่องที่3ก็คือชื่อมนุษย์ของซาตานที่มีชื่อว่ามาโอซาดาโอะเนี่ยมันเป็นชื่อนะครับที่มีการเล่นคำจากตัวตนที่แท้จริงของเขา อย่างเช่นมาโอเนี่ยก็จะแปลว่าราชาปีศาจปีศาจหรือว่าเจ้าแห่งเหล่าปีศาจในส่วนของซาดาโอะเนี่ยมันก็จะแปลว่าผู้ที่เด็ดขาดซาดิสโหดเหี้ยมประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นการแสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของเขานั่นเองครับก็คือเป็นจอมมารที่มีความโหดเหี้ยมจอมมารที่มีความโหดร้ายนั่นเองครับ เรื่องที่4ก็คือเขาเนี่ยมักจะตั้งชื่อยานพาหนะของเขาว่าดูลฮานครับอย่างเช่นจักรยาน2คันแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่าดูลฮาน1แล้วก็ดูลฮาน2แล้วก็จักรยานคันที่3คันใหม่เนี่ยก็จะมีชื่อว่าดูลฮาน3ซึ่งดูลฮานเนี่ยก็เป็นชื่อที่มาจากตำนานของชาวไอซิสเกี่ยวกับบุคคลนะครับที่หัวขาดแล้วก็ขี่ม้าสีดำที่เขาเนี่ยจะถือหัวนะครับในขณะที่เขาขี่ม้า ส่วนเสริมเรื่องที่5ก็คือแม้ว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นจอมมารราชาผู้ปกครองเหล่าปีศาจแล้วก็มีชื่อว่าซาตานแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมักเป็นตัวแทนของบัฟโฟเบตครับบัฟโฟเบตเนี่ยเป็นปีศาจตัวหนึ่งนะครับที่มีเท้าแล้วก็เขาเนี่ยที่เหมือนกับแพะ เรื่องที่6ก็คือขนาดตัวของจอมมารซาตานเองเนี่ยเขายังคิดว่าชื่อซาตานเนี่ยมันเป็นแค่ชื่อปีศาจทั่วไปตนอื่นๆที่ปีศาจหลายๆตนเนี่ยก็มีชื่อว่าซาตานตัวเขายังอธิบายว่าชื่อซาตานเนี่ยมันธรรมดากว่าก้อนหินซะอีกในอาณาจักรปีศาจ จะกล่าวง่ายๆก็คือซาตานเนี่ยมันเป็นชื่อที่โหลครับ ส่วนเสริมเรื่องที่7ก็คือขนาดรองเท้าของเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 26.5 เซนติเมตร ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่8ครับก็คือปกติตัวของมาโอซาดาโอะเนี่ยจะสวมเสื้อผ้านะครับของยูนิโคซึ่งตัวของมาโอซาดาโอะเนี่ยก็จะถูกเยาะเย้ยนะครับเพราะสวมเสื้อผ้าแบรนด์นี้ตลอดเวลาเลย แล้วขนาดตัวของอาชิยะนะครับหรือว่าอัลเซียวเนี่ยก็ยังชี้เห็นนะครับว่าตัวของจอมมารซาตานหรือว่ามาโอซาดาโอะเนี่ยสวมเสื้อผ้าแบรนด์นี้มากจนเกินไปด้วยซ้ำ นี่คือข้อมูลของจอมมารซาตานครับหรือว่ามาโอซาดาโอะ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้จริงๆครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของจอมมารซาตานเนี่ยกับตัวละครอื่นๆด้วยเนื่องจากที่ว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยกับตัวละครอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่เยอะมากๆแล้วมันก็จะเป็นการพูดถึง เรื่องราวใน light novel ซะส่วนใหญ่ด้วยด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ spoil เรื่องราวภายใน light novel มากมายอะไร อาจจะมีพูดถึงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องราวใน light novel แบบเต็มๆด้วยความที่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องราวของการ spoil สักเท่าไหร่ทั้ง spoil อนิเมะหรือว่า spoil ในส่วนของ light novel เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะ พูดถึงนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับในส่วนของเรื่องราวแต่ว่าในส่วนของความสัมพันธ์ของจอมมารซาตานเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกไปทำในคลิปอื่นแล้วกันก็เพราะในคลิปนี้นะครับแค่ในส่วนของเบื้องหลังพื้นหลังบุคลิกภาพรูปร่างของตัวละครแล้วก็บวกกับความสามารถเนี่ยก็เยอะมากพอแล้วในส่วนของความสัมพันธ์ของจอมมารซาตานกับตัวละครอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปหน้าแล้วกัน หลายๆคนก็ยังมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงเลือกที่จะทำอนิเมะเรื่องนี้นะครับในตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ยผมมีความประทับใจต่ออนิเมะเรื่องนี้ไปอย่างมากเลยด้วยความที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งปีศาจจอมมารทูตสวรรค์นิยายประวัติศาสตร์เรื่องของอะไรที่มันแฟนตาซีเนี่ยผมเลยค่อนข้างชื่นชอบและบวกกับที่ว่ามันมีความแปลกใหม่ในส่วนของการที่มามีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของโลกปัจจุบันโลกของมนุษย์อย่างเงี้ยมันก็เลยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมีแกปเรื่องที่ค่อนข้างที่โอเคเลยผมเลยมีความชื่นชอบเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้พอสมควรเลยแต่ว่าก็วงเล็บในฉบับของอนิเมะซีซั่นที่1เท่านั้นนะครับในส่วนของซีซั่นที่2เนี่ยผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้อาจจะเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปด้วยแหละ ทั้งเรื่องของกลิ่นอายของเรื่องทั้งเรื่องของภาพที่มีการเปลี่ยนไปเรื่องของบทเนี่ยที่มันไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ซีซั่น2เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่ drop ไปพอสมควรเลยส่วนในทางฉบับของ light novel เนี่ยผมก็ให้คะแนนอยู่ที่ระดับ กลางๆไปถึงขั้นต่ำนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เพราะว่าเอาส่วนตัวแล้วเนี่ยในฉบับของ light novel มันก็ไม่ค่อยน่าปลื้มสักเท่าไหร่ครับสำหรับตัวผมนะ แต่ว่าในส่วนข้อมูลตัวละครต่างๆนานาเนี่ยทั้งจอมมารซาตานเรื่องของผู้กล้าเอมิเลียอัลเซียลลูซิเฟอร์เรื่องของเทพอสูร เรื่องของทูตสวรรค์เนี่ยมันมีความน่าสนใจไงผมก็เลยเลือกที่จะทำอนิเมะเรื่องนี้ เอาจริงแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบอนิเมะเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามซีรีส์ใหม่ซีรีส์นี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกริ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรซีรีส์เรื่องอะไรหรือว่าประเด็นเรื่องไหนเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ